สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราคาทองคำระหว่างวันเริ่มมีการปรับฐานและอ่อนตัวลงบ้าง ทั้งนี้ระหว่างวันราคาเคลื่อนไหวทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสามจุดสองเจ็ด ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้าจุดสามศูนย์ ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบหกจุดเก้าห้า อ่อนตัวลงมาประมาณ สี่จุดเจ็ดแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อย่างไรก็ตามแม้ว่าราคาทองคำจะมีแรงขายทำกำไรสลับออกมา หลังจากเจ้าหน้าที่ของธนาคารกลางสหรัฐยังคงออกมาแสดงถึงมุมมองเชิงบวกต่อแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐ แต่อย่างไรแล้วก็ตามประเด็นการเมืองทางฝั่งสหรัฐยังคงมีแนวโน้มที่ยังคงมีความผันผวน สถานการณ์ความตึงเครียดทางการเมืองในฝั่งสหรัฐยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ยังคงสร้างแรงซื้อและพยุงในส่วนของราคาทองคำไว้ ทั้งนี้รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐได้แจ้งต่อสภาคองเกรสว่าผลการตรวจสอบของคณะที่ปรึกษาพิเศษปรากฏว่าไม่พบหลักฐานต่อทีมหาเสียงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตการเลือกตั้งต่อรัสเซียในช่วงปี สองพันสิบหก ขณะที่นายวิลเลียมรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมต้องมีการยื่นในส่วนของรายงานฉบับเต็มของนายโรเบิร์ต มูลเลอร์อัยการพิเศษของสหรัฐต่อสภาคองเกรสในวันที่ สอง เมษายน หลังจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐต้องการเห็นรายงานดังกล่าว สถานการณ์ดังกล่าวถึงแม้ว่าผลการตรวจสอบของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางการรัสเซียในการแทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐในปี สองพันสิบหก แต่อย่างไรแล้วก็ตามความพยายามขุดคุ้ยทางการเมืองจากพรรคเดโมแครตซึ่งครองเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ความผันผวนทางการเมืองในฝั่งสหรัฐยังคงมีปัญหาอยู่ และประเด็นดังกล่าวยังคงสร้างแรงกดดันต่อดอลลาร์สหรัฐและเป็นปัจจัยหนุนในส่วนของราคาทองคำ ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ตัวทองคำได้รับแรงหนุนจากคาดการณ์เฟดอาจจะลดอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้น ขณะที่เส้นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐพลิกกลับ การเปลี่ยนแปลงทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐตอบสนองไปตามทิศทางข้อมูลเศรษฐกิจที่มีการอ่อนแอลง ขณะที่เส้นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือตัว yield curve ซึ่งมีการ invert หรือมีการกลับทาง แสดงให้เห็นถึงความผันผวนและเปลี่ยนแปลงทิศทางความเชื่อมั่นของนักลงทุน สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวทำให้นักลงทุนมีการคาดการณ์ว่าทิศทางการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะมีความจำเป็นต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการปรับลดทิศทางอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้น สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวสร้างแรงกดดันต่อสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเพิ่มมากขึ้น และยังคงส่งผลเชิงบวกต่อการคาดการณ์แนวโน้มของราคาทองคำ นอกจากนี้สถานการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองในฝั่งสหรัฐมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อพรรคเดโมแครตเรียกร้องกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐยื่นรายงานของนายโรเบิร์ตมูลเลอร์ต่อสภาคองเกรสภายในสัปดาห์หน้า ทั้งนี้พรรคเดโมแครตซึ่งครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรต้องการให้นายวิลเลียมรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐเปิดเผยรายงานของนายมูลเลอร์ฉบับเต็มต่อสภาคองเกรสในวันที่สองเมษายนทั้งนี้มีผู้แทนราษฎรจากพรรคเดโมแครตทั้งหมดหกรายต้องการเสนอหรือต้องการยื่นญัตติดังกล่าวหลังจากรายงานก่อนหน้านี้มีการบ่งชี้ว่าตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หลุดพ้นจากความผิดเกี่ยวกับการแทรกแซงการเลือกตั้งโดยทางการรัสเซียขณะที่นักลงทุนในตัวตลาดทองคำยังคงจับตาสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศเมื่อกองทัพสหรัฐเผยประสบความสำเร็จในการทดสอบระบบป้องกันขีปนาวุธกองทัพสหรัฐเปิดเผยว่าระบบป้องกันขีปนาวุธ ไอ ซี เอ็ม บี ซึ่งมีความสามารถในการป้องกันขีปนาวุธจากเกาหลีเหนือได้สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธภาคพื้นดินทั้งหมดด้วยกันสองเครื่องระบบดังกล่าวมีการติดตั้งเรียบร้อยและสามารถใช้งานได้จริงสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ความวิตกกังวลหรือความตึงเครียดระหว่างประเทศบรรเทาเบาบางลงแต่ทั้งนี้ความตึงเครียดระหว่างประเทศอาจจะเพิ่มขึ้นอีกครั้งหากท่าทีความแข็งกร้าวของสหรัฐต่อการเจรจานิวเคลียร์ต่อเกาหลีเหนือกลับมาอีกครั้ง ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน YLG ให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด หนึ่งพันสามร้อยสี่ และ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม แนวต้านประเมินไว้บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก และ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามแม้ว่าราคาทองคำจะมีการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงแต่แนวโน้มหรือโมเมนตัมทองคำในระยะสั้นยังคงมีทิศทางการแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้นทั้งนี้การอ่อนตัวลงของราคาทองคำไม่มากนักและราคาทองคำเป็นลักษณะของการย่อลงมาเพื่อสะสมกำลังหรือแรงซื้อโดยประเมินในส่วนของแนวรับในโซน หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด อย่างไรก็ตามหากราคาอ่อนตัวลงอาจจับตาโซนแนวรับดังกล่าวว่าราคาทรงตัวหรือยืนได้ไหมหากยังคงรักษาระดับไว้ได้อาจเข้าซื้อที่โซนแนวรับดังกล่าวแต่หากยืนไม่อยู่อาจถอยการเข้าซื้อไปที่แนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่หากราคาขยับหรือดีดตัวขึ้นแนะนำให้ทยอยแบ่งทองคำออกขายโดยใช้แนวต้านในโซน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้ยังคงเน้นการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวหลังจากราคาขยับหรือปรับตัวขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างมาก สำหรับคืนนี้จะมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐหลายตัวโดยทุ่มครึ่งจะเป็นการเปิดเผยการขออนุญาตการก่อสร้างข้อมูลการเริ่มสร้างบ้านประจำเดือนกุมภาพันธ์ช่วงสองทุ่มจะเป็นดัชนีราคาบ้าน เอช พี ไอ และดัชนีราคาบ้านประจำเดือนมกราคมจาก เอส แอนด์ พี Case and Seller สามทุ่มจะเป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก Conference Board และดัชนีภาคการผลิตประจำเดือนมีนาคมจาก Fed Richmond ซึ่งอาจจะใช้ข้อมูลดังกล่าวเป็นปัจจัยชี้นำราคาทองคำเพิ่มเติม